มา ออกแล้ว ขณะนี้ ฟิวเจอร์อินเด็กซ์เป็นตัวนำ อุดมชัยชนะเป็นตัวที่สองสลันพรที่สาม ที่โค้งไป3ฟิวเจอร์อินเด็กซ์เป็นตัวนำ อุดมชัยชนะเป็นตัวที่สองสลันพรที่สาม ผู้ชายหลันล่าที่สี่ ที่โค้งไป10ออกทางตรง ฟิวเจอร์อินเด็กซ์เป็นตัวนำ อุดมชัยชนะเป็นตัวที่สอง คราวนี้ฟิวเจอร์อินเด็กซ์เป็นตัวนำ ลินตาเริ่มแรงทางนอกเป็นตัวนำแล้ว นี่ลินตาเป็นตัวนำฟิวเจอร์อินเด็กซ์เป็นตัวที่สอง โฉมมงคลที่สาม มา ออกแล้ว ขณะนี้ ฟิวเจอร์อินเด็กซ์เป็นตัวนำ อุดมชัยชนะเป็นตัวที่สองสลันพรที่สาม ที่โค้งไป3ฟิวเจอร์อินเด็กซ์เป็นตัวนำ อุดมชัยชนะเป็นตัวที่สองสลันพรที่สาม ผู้ชายหลันล่าที่สี่ ที่โค้งไป10ออกทางตรง ฟิวเจอร์อินเด็กซ์เป็นตัวนำ อุดมชัยชนะเป็นตัวที่สอง ที่ฟิวเจอร์อินเด็กซ์เป็นตัวนำลินตาเริ่มแรงทางนอกเป็นตัวนำแล้ว นี่ลินตาเป็นตัวนำฟิวเจอร์อินเด็กซ์เป็นตัวที่สอง โฉมมงคลที่สาม มา ออกแล้ว ขณะนี้ ฟิวเจอร์อินเด็กซ์เป็นตัวนำ อุดมชัยชนะเป็นตัวที่สองสลันพรที่สาม ที่โค้งไปสามฟิวเจอร์อินเด็กซ์เป็นตัวนำ อุดมชัยชนะเป็นตัวที่สองสลันพรที่สาม ผู้ชายหลันล่าที่สี่ ที่โค้งไป10ออกทางตรง ฟิวเจอร์อินเด็กซ์เป็นตัวนำ อุดมชัยชนะเป็นตัวที่สอง ที่ฟิวเจอร์อินเด็กซ์เป็นตัวนำลินตาเริ่มแรงทางนอกเป็นตัวนำแล้ว นี่ลินตาเป็นตัวนำฟิวเจอร์อินเด็กซ์เป็นตัวที่สอง โฉมมงคลที่สาม อุดมชัยชนะเป็นตัวที่สอง
เขียวแม่งดึงหลุดเพชรเลย เพชรเลยเขียวอ่ะ
ครับขณะนี้เป็นการมอบรางวัลม้าเที่ยวที่หนึ่ง
นะครับ1 2 ครับ
นะครับเดี๋ยวครับ
<laughs>